ความเครียดนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งหนึ่งในปัญหาในชีวิตของตัวพี่แทด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่แทเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของความเครียด เรื้อรังมาอย่างยาวนานมากๆนะครับผมตัวพี่แทเนี่ยภายในปี 2009 เนี่ย ในเดือนธันวาคมเนี่ยพี่แกก็มีการขอหยุดพักการเป็น leader ด้วยนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายพี่แทแกก็กลับมารับตำแหน่งเหมือนเดิมพี่แทเนี่ยแกจะตื่นประมาณ 6 โมงเช้านะครับผมโดยพี่แทเนี่ยแกจะออกกำลังกายทุกวันเลยนะทุกวันเลยนะครับผมฟังดีๆ สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามหมอขอเสริมนะครับผมรายการกึ่งพอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับศิลปินดาราหรือว่าบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์โลกให้มากขึ้นในด้านของสุขภาพความงามและก็วิธีการในการที่พวกเขาดูแลตัวเองนะครับผมเพื่อที่พวกเราคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะได้นำไปปรับใช้กับชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนคุณจะเป็นคนที่โด่งดังระดับโลกหรือว่าเป็นคนธรรมดาที่อยู่ทั่วไปนะครับผมไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่สุขภาพก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะดูแลรักษานะครับผมสำหรับคำถามในวันนี้ที่ผมได้ไปถามคุณหมอมาก็คือจะต้องดูแลตัวเองตั้งแต่อายุเท่าไหร่เมื่ออายุ35แล้วเราจะยังคงดูสวยดูไม่แก่นะครับผมโอเคไปฟังคำตอบของคุณหมอกันครับ
สวัสดีครับ คำถามนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับ คำตอบก็คือว่า เราควรจะดูแลตัวเองตั้งแต่ว่าเรามีสติรู้ตัวครับคือยิ่งอายุน้อย ดูแลตัวเองได้ตั้งแต่เด็กก็จะยิ่งดีครับการสะสมสุขภาพที่ดี จะทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ภูมิต้านทานสูงจะทำให้มีโครงสร้างร่างกายที่ทนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพื้นฐานครอบครัวคนไหนดีตั้งแต่วัยเด็กผู้ปกครองพ่อแม่ดูแลตั้งแต่เด็กคนคนนั้นก็มีโอกาสดีตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมแต่ถ้าหากเราเข้าสู่ วัยรุ่นแล้วหรือวัยทำงานแล้ว ก็ยังไม่สายไปนะครับ การดูแลตัวเอง ทันทีที่รู้ ก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องสุขภาพ คราวนี้ถ้าจะใช้ตัวเลขมาจับโค้งสุดท้ายก็คือ 30 นะครับ เพราะว่าวัย 30 เนี่ยเป็นวัยที่ร่างกายเนี่ยค่อนข้างเสื่อมค่อนข้างเร็ว 25 นี่คือจุดสูงสุดของมนุษย์ มนุษย์เนี่ยพออายุ 25 จะเป็นวัยหรือจุดที่มีสุขภาพดีที่สุด สมบูรณ์แบบที่สุด โอเคครับผมขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนจากคำตอบของคุณหมอเนี่ยเราจะถ้าให้สรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือแกแนะนำให้พวกเราทุกคนเนี่ยออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมใครก็ตามแต่ที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่คุณควรที่จะออกกำลังกายตั้งแต่ในตอนนี้นะครับผมในวันนี้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับผมเพราะว่ามันจะส่งผลดีกับชีวิตของคุณไปยันวันตายนะครับผมเวอร์มากเลยแต่ว่าก็จริงนะครับผมเป็นเรื่องจริงนะโอเค ส่วนศิลปินที่ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกด้านของสุขภาพกันในวันนี้เนี่ยเป็นศิลปินระดับตำนานครับเรียกแบบนี้ได้เลยเพราะว่าโด่งดังมากๆนะครับผมก็คือเป็นศิลปินทางฝั่ง K-POP อีกแล้วนะครับผม 2-3 EP แรกนี้เป็น K-POP ก็ทนไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปวงการอื่นบ้างนะครับผมโอเค ศิลปินคนนี้เนี่ยใครเกิดปี 2000 ผมบอกเลยว่าคุณได้ผ่านหูแน่นอนเพลงของเธอนะครับผมถึงอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับแต่ต้องมีแบบได้ยินบ้างแหละนะครับผมว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยตอนปี 2000 นี่โคตรดังเลยนะครับผมโคตรแบบ ทั่วบ้านทั่วเมืองอะพวกนี้พูดแบบนี้ดีกว่า
너무너무 멋져 눈이 부셔 숨을 못 쉬겠어 떨리는 걸.
ศิลปินคนนั้นก็คือพี่แทยอนออนนี่นะครับผมจากวง Girl Generation
빛을 쏟는 sky 그 아래선 I
เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องของประวัติส่วนตัวหรืออะไรพวกนี้เนี่ยผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะถ้าใครอยากหาดูเต็มๆก็ ไปหาดูช่องอื่นนะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะมีทำเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับพี่แทยอนกันคร่าวๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมโดยพี่แทเนี่ยมีชื่อจริงก็คือคิมแทยอนเกิดวันที่ 9 มีนาคมปีคศ 1989 นะครับผมถ้าเป็นพศก็ 2532 ใช่ไหมเกิดที่เมืองชอนจูนะครับผมประเทศเกาหลีใต้เป็นเมืองที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของทางเกาหลีนะครับผมก็พี่แทเนี่ยมีส่วนสูง อยู่ที่ประมาณ 150 เซนติเมตร สิ่งที่ทุกคนควรรู้เกี่ยวกับตัวพี่แทอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือพี่แทเนี่ยอยากที่จะเป็นศิลปินนักร้องในตอนอายุประมาณ 15 นะครับผมในปี 2004 หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปเป็น trainee ของค่าย SM นะครับผมแล้วก็ทำการ train อยู่ประมาณ 3 ปีต่อมาในเดือนสิงหาปี 2007 เนี่ยตอนนั้นผม 7 ขวบ <laughs> นะครับผมแทยอนเนี่ยก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินของวงเกิร์ลกรุ๊ป Girl Generation นะครับผมหลังจากนั้นเพลง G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  B ก็ออกมานะครับผมแล้วก็ โด่งดังไปทั่วเลยนะครับตอนนั้นผม 7-8 ขวบประมาณนั้นก็ได้ยินแล้วรู้ความแล้วนะครับผมสิ่งที่ทุกคนควรโฟกัสจริงๆก็คือเวลา3ปีในการเป็น trainee นะครับผมซึ่งตามข้อมูลที่ผมได้ไปหามาเนี่ยในแต่ละวัน trainee จะมีตารางชีวิตประมาณนี้ครับผมก็คือตื่น 7 โมงหรืออาจจะ 6 โมงก่อนเวลาก็ได้นะครับผมแล้วก็เรียน 8 ถึง 11 โมง แล้วก็มีการเรียนเต้นถึง 11 ถึง 12 12 ครึ่งนะครับผมแล้วก็มีการกินข้าวเที่ยงบ่ายโมงถึงบ่าย 2จากนั้นก็มีการเรียนร้องเพลง บ่าย 1ถึงบ่าย 3หรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็มีการฝึกส่วนตัวฝึกด้วยตัวเองก็จะมีกินข้าวเย็นประมาณ 5:30 ถึง 6:30 นะครับผมแล้วก็มีการเรียนอย่างอื่นด้วยเรียนภาษาหรืออะไรพวกนี้ เวลาประมาณ 1 ทุ่ม ถึง 2 ทุ่มหรืออะไรพวกนี้ถึง 3 ทุ่มนะครับผมหลังจากนั้นก็มีการอัดเพลงทำการบ้านบาบาบาตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนหรืออะไรพวกนี้แล้วก็มีการฝึกเองไปอีกนะครับผมก็คือ นอนอย่างต่ำน่าจะเที่ยงคืนไม่ก็ตี 1นะครับผมก็นี่คือเวลานี่คือตารางชีวิตของคนที่เป็น trainee นะครับผมอันนี้คือที่ผมไปหามานะที่ผมไปหาในอินเทอร์เน็ตมาก็ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงแค่มากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าบริษัทแต่ละบริษัทก็จะมีวิธีการในการ train trainee ที่แตกต่างกันแหละนึกออกไหมครับแต่ว่าผมมองว่ามันก็ดูเป็นแนวทางได้เพราะว่า คืออย่างที่คนรู้กันการเป็น trainee ในวงการ K-pop มันน่าจะหนักมันน่าจะยากอยู่แล้วนึกออกไหมครับอันนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้แหละนึกออกไหมแต่อาจจะมีรายละเอียดอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับผมซึ่ง การเป็น trainee เนี่ย มันก็มีเรื่องกฎมากมายนะครับผมที่มีความสามารถมากๆในการทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็น depression หรือว่าเครียดได้นะครับผม แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่คุณจะได้แน่นอนเลยก็คือเรื่องของร่างกาย นี่เท่าที่ผมคิดนะก็คือเรื่องของร่างกายที่มันแข็งแรงเพราะว่าคุณได้ออกกำลังกาย เยอะนะครับผมแล้วคิดสภาพว่าพี่แทยอนออนนี่ของพวกเราเนี่ย ออกกำลังกายใช้ชีวิตแบบนี้อยู่3ปีนะครับผมมันอาจจะไม่ได้หนัก แบบทุกปีแหละนึกว่าช่วงปีหลังๆมันน่าจะแบบชิลๆหน่อย หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่า พอเป็นข้อดีคือพอมันเป็นวัยรุ่นน่ะได้อดนอนได้อะไรพวกนี้มันก็พอที่จะซ่อมแซมร่างกายได้นะครับผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่า พี่แทได้เลยก็คือเรื่องของระเบียบวินัยแล้วก็เรื่องของ ความแข็งแรงของร่างกายนะถึงพี่แทจะดูไม่ใช่ผู้หญิงที่ดูบึกบึนอะไรมากมายแต่ผมเชื่อว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับผม ซึ่งความเครียดนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งหนึ่งในปัญหาในชีวิตของทั้งเทรนนีแล้วก็ตัวพี่แทด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่แทเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของ ความเครียด เรื้อรังมาอย่างยาวนานมากๆนะครับผมโดยผมได้ไปหาวิธีการในการรับมือกับความเครียดมาแบ่งปันทุกคนนะครับผมมีวิธีการหลักๆประมาณ3วิธีแล้วกันนะครับผมวิธีแรกก็คือฝึกหายใจครับก็คือ เป็นการหายใจให้มันช้าลงหายใจอย่างมีสติวิธีการก็คือ หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก นับ1 2 3 4แล้วค่อยๆผ่อนออกปากนะครับผม แล้วก็นับอีก1 2 3 4 5 6ประมาณนี้นะครับผมทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอย่าหายใจเข้าแล้วก็กั้นไว้นะครับผมตายนะครับ <laughs> ตายนะไม่ดีนะทุกคนนะ การหายใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหม <laughs> นะครับผมวิธีที่2ก็คือการระบายความรู้สึกลงไปในบางสิ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลองเขียนลงกระดาษ หรือว่าวาดรูประบายสีหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมที่สำคัญคืออย่า ระบายความรู้สึกลงไปในสิ่งที่ทำให้คุณเสียเงินนะครับผมเช่นการช้อปปิ้งหรือเรื่องนี้นะอย่านะอย่านะยิ่งคุณมีความเครียดคุณยิ่งช็อปยิ่งช็อปนี่คือ จะเครียดหนักกว่าเดิมนะครับผมถ้าแบบบัตรเครดิตมันโผล่มาว่ามัน หนี้เต็มเลยนะครับผมไม่ดีนะครับผม3คือการนั่งสมาธิแล้วก็ฝึกจิตนะครับผม ซึ่งการนั่งสมาธิในที่นี้ไม่จำเป็นต้องไปวัดนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปนั่งใต้ต้นโพในวัดนะครับผมแล้วยิ่งใต้ต้นโพในวัดเนี่ย ความจริงที่โหดร้ายคือยุงเยอะนะครับผมอย่าไปนั่งนะ <laughs> เพราะฉะนั้นคือการฝึกสมาธิเนี่ยมันทำที่บ้านได้นะครับผมทำที่บ้านได้แล้วคุณแบบทำก่อนนอนก็ได้นะครับผม 5-10 นาทีอะไรแบบนี้ก็ยังดีนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ทำนะทำบ้างดีกว่าไม่อยากโกหกนะ <laughs> ครับผมก็คือนั่งบ้างช่วยได้เยอะนะครับผมความรู้สึกของการที่แบบลืมตาขึ้นมาหลังจากนั่งสมาธิไป10นาทีนี่แม่งคือแบบ the best มากเว้ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าสาเหตุที่ผมพูดถึงความเครียดเนี่ยเพราะว่าตัวพี่แทนเนี่ยแกในวง Girls' Gen อ่ะแกเป็น leader นะครับผมแกรับตำแหน่ง leader หัวหน้าวงซึ่งตำแหน่งหัวหน้าในทุกๆสายงานอ่ะมึงมันเครียดอยู่แล้ว <laughs> ดูไหมมันเครียดอยู่แล้วเว้ยมันแบบมันต้องดูแลมันต้องบริหารมันต้องต่างๆนานานะครับผมมันกดดันอยู่แล้วซึ่ง ตัวพี่แทเนี่ยภายในปี 2009 เนี่ย ในเดือนธันวาคมเนี่ยพี่แกก็มีการขอหยุดพักการเป็น leader ด้วยนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายพี่แทแกก็กลับมารับตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับผมจะเห็นได้ว่าพี่แกเนี่ยพี่แทแกก็มีการโดนความเครียดเล่นงานอย่างที่ผมพูดไปว่า เรื้อรังมาตั้งแต่ตอนเป็น Girls' Gen แล้วนะครับผมคือด้วยความที่ทุกคนก็มีความเครียดหมดแล้วเนาะในชีวิต มันอยู่ที่ว่าคุณจะจัดการกับมันยังไง เท่านั้นเองนะครับผมตัวพี่แทเนี่ยเป็นคนที่มีสายตาที่ค่อนข้างสั้นครับผมแกเลยจะต้องใส่คอนแทคเลนส์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ พี่แทแกเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านของความทรงจำด้วยนะครับผมก็คือเป็นคนที่ชอบลืมอะไรบ่อยๆโดยปัญหาเนี่ยมันเกิดมาได้หลายสาเหตุนะครับผมอย่างที่อันแรกก็คือขาดวิตามิน B6 B9 B12 หรือว่าการติดแอลกอฮอล์ซึ่งข้อนี้ไม่ได้ใช่พี่แทนะครับผมหรือไม่ก็เรื่องปัญหาของต่อมไทรอยด์เรื่องของไตหรือว่าตับหรือว่าโรคเลือดหลอดเลือดสมองหรืออะไรพวกนี้2คือเรื่องของความเครียดแล้วก็อารมณ์ผมว่าข้อนี้น่าจะใช่ที่สุดนะครับผมเพราะว่าพี่แทเนี่ยภาระที่ต้องแบกหลายอย่างนะ3คือภาระทางด้านของ3คือภาวะบาดเจ็บทางจิตนะครับผมเช่น PTSD หรือว่า CPTSD นะครับผม อะไรพวกนี้ก็ทำให้ ความทรงจำของคุณมันเลอะเลือนได้นะครับผม5คือการ4คือการนอนไม่เพียงพอ ก็อันนี้ก็น่าจะใช่พี่แท 5คือเรื่องของอายุครับผมก็คือความทรงจำเนี่ยมันจะเสื่อมไปตามอายุนะครับผม คือถ้าใครมีปัญหาทางด้านของด้านนี้เนี่ยผมแนะนำให้ลองกินพวกปลานะครับผมอาหารอันดับแรกที่แนะนำให้กินก็คือพวกปลาที่มีโอเมก้า3พวกแซลมอน ทูน่าปลาช่อนปลากระพงปลาสวายหรืออะไรพวกนี้นะครับผมหรือแล้วก็2คือไข่3คือดาร์กช็อกโกแลต4คือกาแฟครับ คาเฟอีนเนี่ยมีส่วนช่วยเพิ่มสมาธิแล้วก็ความทรงจำได้5คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่6คือผักโขม7คือแครอทนะครับผม ส่วนตัวพี่แทนเนี่ยในบางครั้งเนี่ยก็จะมีการ ละเมอเดินด้วยนะครับผมแล้วก็มีการพูดตอนนอนด้วยอะไรพวกนี้โดยอาการเหล่านี้มันเกิดมาจากการที่หนึ่งเลยก็คือการขาดนอนก็คือการพักผ่อนไม่เพียงพอการขาดนอนอะไรวะ <laughs> ก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับผม2คือความเครียดความวิตกกังวล3คือปัญหาสุขภาพโรคบางชนิดพวกโรคหอบหืด โรคไทรอยด์ทำงานผิดปกติหรือว่า4คือยาบางชนิดครับผมที่มีผลในการ มีผลต่อระบบประสาทอาจทำให้เกิดอาการเหล่านั้นได้5คือพันธุกรรมผมว่า ถ้าเป็นในเชิงของในบริบทของพี่แทเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของ พักผ่อนน้อยมากกว่านะครับผมการพักผ่อนน้อยแล้วก็ความเครียดอันนี้คือน่าจะเป็น2ศัตรูหลักของพี่แทเลยนะครับที่เล่นงานแกตั้งแต่ตอนเป็น Girls' Gen นะ โอเคครับเรามาดูอาหารที่พี่แทแกชอบกินกันบ้างดีกว่านะครับผมอันดับแรก1ก็คือ Korea Sausage Soup หรือว่าซุนแดกุกบับนะครับผมเป็นซุปไส้กรอกเลือดซึ่งไส้กรอกเลือดนี่ เรารู้จักมันไปแล้วใน EP แรกถูกไหมของซากุระนะครับผม2คือซุปเค้กปลาหรือว่าอมุกกุกนะครับผมแล้วก็มันเทศ3คือ gummy bear ครับผม4คือแฮจังกุกนะครับเป็นซุปที่เอาไว้กินให้หายเมาค้างนะครับผม มีรสชาติเผ็ดพูดง่ายๆคือมันเป็นซุปกระดูกหมู <laughs> นะครับผมมีรสชาติเผ็ดแล้วก็มีความเปรี้ยวๆหรืออะไรพวกนี้5คือฮิยาชิจูกะนะครับเป็นหมี่เย็นของญี่ปุ่นจะเห็นได้ว่าตัวพี่แทเนี่ยแกเป็นคนที่มีความชอบกินอาหารที่มันเป็นซุป นะครับผม ซึ่งการกินอาหารที่เป็นซุปเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับผม เอาอันแรกก่อนเลย ตัวซุนแดกุ๊กบับเนี่ย ประโยชน์ของมันก็คือ1ให้พลังงานครับให้พลังงานมากเหมาะสำหรับคนที่ทำงานหนักหรือว่าต้องการอาหารที่มันเติมเต็มพลังงานซึ่งเหมาะมากๆกับ ศิลปินดาราเคป๊อปถูกไหม2คือมีสารอาหารที่มันหลากหลายเช่นพวกโปรตีนวิตามินหรืออะไรพวกนี้นะครับผม3คือให้ความอบอุ่นช่วยแก้แห้งได้ อันนี้คือซุนแดกุกบับนะครับผม2คือซุปเค้กปลาหรือว่าอมุกกุก มีโปรตีน2ประโยชน์ก็คือ1โปรตีนสูง2คือมีโอเมก้า3นะครับผมเพราะว่าเป็นปลานะ ต่อไปก็คือมันเทศนะครับผมมีประโยชน์อย่างดังนี้ก็คือ1มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับผม2คือมีวิตามิน A มีวิตามิน C วิตามิน B โพแทสเซียมแล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่มันจำเป็นต่อร่างกายนะครับผม3คือมีความสามารถในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้4คือบำรุงสายตาครับ5คือลดความดันโลหิต6คือช่วยควบคุมอาหารได้เพราะว่ามีเส้นใยสูงทำให้อิ่มนานแล้วผม7คือไฟเบอร์ในมันเทศเนี่ยช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้และก็ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นนะครับผมส่วน gummy bear เนี่ยไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมมีแค่ความอร่อยซึ่งผมก็ชอบผมก็กินนะครับผมโอเค แฮจังกุกเนี่ยก็คือเป็นซุปที่ทำให้แก้เมาประโยชน์ของมันก็นั่นแหละครับแก้เมาแล้วก็ช่วยลด ความอักเสบแล้วก็บรรเทาอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้นะครับผม3คือเพิ่มพลังงานครับเนื่องจากมีโปรตีนแล้วก็สารอาหารอื่นๆที่ช่วยบำรุงร่างกายหลังจากดื่มแอลกอฮอล์ไป โดยอาหารสุดท้ายเนี่ยก็คือฮิยาชิ ฮิยาชิจูกะนะครับผมเป็นอาหารที่พี่แทชอบนะประโยชน์ของมันก็มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้วก็ไขมันครับแล้วก็ไฟเบอร์จากผักต่างๆแล้วก็คาร์โบไฮเดรตจากเส้นบะหมี่นะครับผมก็คือมีสารอาหารที่มันค่อนข้างหลากหลาย2คือช่วยลดการบริโภคแคลอรี่ได้เมื่อเทียบกับอาหารเส้นอื่นๆนะครับผมฮิยาชิจูกะชื่อแม่งสุดยอดมากนะครับผม ฮิยาชิจูกะสามารถช่วยลดการบริโภคแคลอรี่ได้เนื่องจากมีเครื่องเคียง ที่ช่วยให้อิ่มท้องได้นะครับผมก็คือตัวเส้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้นแต่ว่า เครื่องเคียงต่างๆที่อยู่ในเมนูนะครับผมก็คือมีประโยชน์มากๆนะ ข้อดีของการกินซุปบ่อยๆกินอะไรที่มันร้อนๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนี่ยก็คือมันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะทุกคนมันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมาก อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือพฤติกรรมการกินของพี่แทที่มันน่าสนใจมากนะครับผมเพราะพี่แทเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าพี่แทแกชอบกินอาหารให้มันแบบน้อยๆในหนึ่งมื้อ เพื่อที่จะได้กินได้บ่อยนะครับผมได้กินได้ถี่ มากกว่าคนทั่วไปเพราะว่าเหมือน น่าสนใจดีนะเหมือนกับการที่แบบ มื้อหนึ่งคุณกินแค่ครึ่งจานนิดนึงแต่จากนั้น อีก มื้อที่สองคุณอีกกินอีกครึ่งจานมื้อที่สามคุณอีกครึ่งจานสี่อีกครึ่งจานห้าอีกครึ่งจานหรืออะไรพวกนี้นะครับผมมันจะทำให้คุณมีความสามารถในการกินอาหารได้ตลอดวัน ก็เป็นทริคที่น่าสนใจดีพี่แทเนี่ยแกเคยให้สัมภาษณ์กับทาง Vogue Korea นะครับผมในเดือนสิงหาคมปี 2021 ว่าปกติพี่แทเนี่ยแกจะตื่นประมาณ 6 โมงเช้านะครับผมแล้วก็นอนประมาณตีหนึ่งสำหรับการตื่นในเวลา 10 โมงหรือว่า 11 โมงเนี่ยสำหรับแกมันคือการสายโคตรๆนะครับผมซึ่งผมเห็นด้วยสุดๆไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนตื่นเช้าเหมือนกันนะครับผมบรรยากาศในการตื่นเช้ามันดีมากเลยทุกคนมันแบบผมอยากให้ทุกคนลองพยายามดูนะ <laughs> มันจะแบบตื่นมาแล้วการแบบได้เห็นท้องได้เห็นพระอาทิตย์มันค่อยๆแบบขึ้นสู่ท้องฟ้านี่มันเป็นอะไรที่แบบมันสวยจริงเว้ยทุกคนมันรู้สึกดีมากมันฟีลกู๊ดที่สุดเลยนะครับผมโดยพี่แทเนี่ยแกจะตื่นขึ้นมาแล้วแกจะไม่ลุกจากเตียงเลยในทันทีทันใดนะครับผมแกจะมีการแบบยืดเส้นยืดสายบนเตียงเกือบชั่วโมงก่อนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นแกค่อยลุกขึ้นไปทำอย่างอื่นโดยหลังจากที่ลุกขึ้นมาแกก็จะเดินไปเลือกอุปกรณ์การออกกำลังกายที่บ้านนะครับผม โดยพี่แทเนี่ยแกจะออกกำลังกายทุกวันเลยนะทุกวันเลยนะครับผมฟังดีๆแกบอกว่าแกเชื่อว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นส่วนที่เป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตครับผมและ ถ้าวันไหนแกไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยแกจะรู้สึกแบบ เขาเรียกพะวงแล้วจะเริ่มแบบพะวงว่าแม่งเลยวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเอาไงดีว่าเอาไงดีว่าออกตรงไหนดีออกตรงไหนดีอยากออกแล้วเลยอะไรพวกนี้ <laughs> นะครับผมอันนี้คือ พี่แทนะแกบอกไว้ให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะครับผมถ้าช่วงไหนงานเยอะเนี่ย ก็จะอย่างน้อยที่สุดแกก็จะหาเวลาออกให้ได้อย่างน้อย5วันต่อสัปดาห์นะครับผมโคตรโหดเลยนะครับผมปกติแล้วแค่3ครั้งต่อสัปดาห์นี่ก็ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะแต่ว่าอันนี้คือ5เลยนะครับผมพี่แทแก อย่างที่ทุกคนรู้นะก็คือเคยเป็นเทนนีมาก่อนเรื่องของ ระเบียบวินัยเรื่องของอะไรพวกนี้แกเลยมีนะครับผมก็กลายเป็นว่าร่างกายแกมันเลยแข็งแรงยิ่งขึ้นมาอีกนะครับผมแกสามารถพยุง ความแข็งแรงของร่างกาย ให้ ไปอยู่ให้อยู่ไปเรื่อยๆได้นะครับผมโดยพี่แทเนี่ยความจริงแล้วแกอายุประมาณ35 36 ปีแล้วนะครับผมแต่ว่า รูปลักษณ์ภายนอกของแกมันยัง ดูแบบไม่ได้แก่ขนาดนั้นอยู่เลยนะครับผมแน่นอนแหละมันมีการไปคลินิกแกมีการ ฉีดฟิลเลอร์หรืออะไรพวกนั้นอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า ผมว่าปัจจัยสำคัญจริงๆที่ทำให้ตัวพี่แทแก ยังดู สุขภาพดีอยู่ก็คือเรื่องของการกินแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายนะครับผมคือการกินเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายประมาณ 70% เลยนะแต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีผลต่อร่างกาย 30% คิดสภาพว่าคุณมีวินัย มีพฤติกรรมการกินที่มันดีแบบพี่แทเนี่ยก็คือ 70-30 นี่คือแบบคุณ ดูแลร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับผม อย่างที่ทุกคนรู้กันเนี่ยช่วงนี้พี่แทแกน่าจะเขาเรียกคือผมก็ไม่รู้ว่าใช้คำว่าอดีตได้ไหมแต่ว่าวง Girl Generation ทุกวันนี้ก็ ไม่ได้อยู่ในจุดที่ออกเพลงบ่อยหรืออะไรพวกนั้นแล้วนึกออกไหมครับเพราะว่าพี่แทแกก็กลายเป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว แล้วก็โฟกัสกับการเป็นศิลปินเดี่ยวมากกว่านะครับผมแต่ว่า ผมเชื่อว่าช่วงเวลาที่แกเป็น leader หรือว่าเป็น คนตอนที่กำลังอยู่ในวง Girl Gen เนี่ย พอเวลามันผ่านมาเนี่ยแกน่าจะได้ตกตะกอนหรืออะไรต่างๆในชีวิตมากขึ้นนะครับผมทำให้แกมีความสามารถในการรับมือกับเรื่องของความเครียดได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อาจจะได้นอน เยอะขึ้น นะ <laughs> ครับผมก็นี่นะครับผมคือ เรื่องราวชีวิตของพี่แทนในด้านของการด้านของสุขภาพนะครับผมอย่างที่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากพี่แทก็คือการออกกำลังกายอ่ะมันไม่จำเป็นต้องไปทำที่ยิมนะครับผมถึงแม้ว่าพี่แทแกจะชอบ พิลาทิสมากก็ตามทีนะครับผมแต่ว่าปกติแกก็จะตื่นเช้ามาแล้วก็ออกกำลังกายอ่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับผมการออกกำลังกายมันไม่จำเป็นต้องทำกับเพื่อนมันไม่จำเป็นต้องไปทำที่สนามมันไม่ต้อง ใช้อะไรเลยนะครับผมมันฟรีด้วยซ้ำนะครับผมการออกกำลังกายคุณแค่เดิน มันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วนึกออกไหมครับ คุณแต่ต้องเหงื่อออกนะ <laughs> มันต้องเหงื่อออกถึงจะดีนะครับผมคุณแค่แบบลดเวลาในการแบบ ใช้เวลาต่อหน้าจอมือถือให้มันน้อยลงหน่อยแล้วก็หันไปรักสุขภาพมากขึ้นเท่านี้ผมมองว่ามันก็เพอร์เฟกต์มากๆแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ